สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมมาดูลำโพงตัว 8 นิ้วของทางร้าน JKT กันนะครับนะว่ามีรุ่นไหนอะไรยังไงบ้างนะครับผมเดี๋ยวมาเริ่มกันที่เป็นหน้าหมวกก่อนนะครับ เริ่มที่ตัวรุ่นเก่าก่อนนะครับผมตัวนี้นะ ก็จะเป็นหมวก Kevlar นะครับ ตัวนี้จะเป็นเวอร์ชั่นของปีที่แล้วนะครับ ผมเป็นตูดเงานะครับ แม่เหล็ก120ไว้35นะครับ จะเป็นโครงน้ำเงินนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 3,500 นะครับ หน้าร้านนะ วันนี้ให้ราคาอยู่ 2,500 นะครับ เป็นตูดเงาแบบนี้เลย ตัวนี้นะครับผมก็ลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ สามารถแจ้งเข้ามาได้นะ ให้ราคาอยู่ 2,500 ตอนนี้เหลืออยู่คู่เดียวนะครับ ผมก็จะเป็นงานค้างสต็อกนะครับ จะไม่ผลิตแล้วนะครับ รุ่นนี้นะ จะเป็นหมวกแบบนี้นะครับ ผมให้ราคา 2,500 นะครับ จากปกติ 3,500 นะครับ ผมเป็นตูดเงาแบบนี้เลยนะครับ ทีนี้ก็ขยับขึ้นมานะครับ ขยับขึ้นมาก็จะเป็นรุ่นหมวก ตัวนี้นะครับผม ตัวนี้เลยนะครับ จะเป็นหน้า ปกตินะครับ ผมไม่ใช่หน้าเคลือบนะครับ จะเป็น2ลอนแบบนี้นะครับ ผมเสียงกลางออกโทนเสียงกว้างๆใสๆนะครับ ออกแนวโทนกว้างๆใสๆเพราะๆนะครับ ลูกค้าท่านไหนที่เน้นแนว SQL ก็คือเน้นดังฟังชัดจะแนะนำให้เล่นเป็นตัวนี้นะครับผมแม่เหล็กหนา 20 นะครับผมไว้ 35 เหมือนกันนะครับผมแต่ว่าตัวนี้จะออกแนวโทนเพราะมากกว่านะครับ ก็จะได้ในเรื่องของเสียงกลางแหลมที่กว้างๆนะครับ เสียงโปร่งๆใสๆชัดๆนะครับผมจะเป็นตัวนี้เลยนะครับ ราคาอยู่คู่ละ 2,200 นะครับ ก็คือจะเป็นรุ่นปัจจุบันนะครับ ราคาอยู่คู่ละ 2,200 เท่านั้นนะครับ ตัวนี้นะลูกค้าท่านไหนสนใจก็แจ้งเข้ามาได้นะครับ ทีนี้ขยับขึ้นมานะครับ ผมอีกรุ่นหนึ่งนะครับ จะเป็นเฟสปลั๊กนะครับ ตัวนี้ นะครับ จะเป็นเฟสปลั๊กสเปคเดียวกันเลยกับตัวเมื่อกี้นะครับผมแต่ว่าตัวนี้จะเป็นเฟสปลั๊กก็จะแพงขึ้นมาอยู่100นะครับ ก็จะอยู่ที่คู่ละ 2,300 เฟสปลั๊กนะครับผมมันจะทำให้ออกเสียงแหลมเยอะกว่าเดิมอีกนะครับ เสียงก็จะออกแนวพุ่งๆกว่าตัวนู้นเมื่อกี้นะครับผมตัวนู้นจะได้ mid low เยอะกว่าหน่อยนะครับ แต่ตัวนี้จะได้ความพุ่งของเสียงนะครับผมแล้วก็จะติดในเรื่องของเสียงแหลมมากกว่านะครับผมเสียงกลางแหลมเยอะกว่า ตัวนู้นก็ติดแหลมนะเมื่อกี้นะครับ ก็คือจะออกแนวโทนโปร่งๆกว้างๆใสๆอยู่แล้วนะครับผมตัวนี้จะติดแหลมขึ้นไปอีกนะครับผมราคาอยู่คู่ละ 2,300 นะครับเฟสปลั๊กตัวนี้นะ งานก็จะประมาณนี้เลยเหมือนกันเลยนะครับกับงานเมื่อกี้นะครับ ก็ เราดูด้านนอกเนี่ยบางทีอาจจะเหมือนกับยี่ห้อดังๆหลายๆยี่ห้อนะครับผมหรือว่าอาจก็จะดูเหมือนทั่วๆไปนะครับผมแต่ผมบอกได้เลยว่า ถ้าเป็นของ JKT เสียงไม่เหมือนแน่นอนนะครับ แล้วก็ดูแดมนะครับผมไม่แข็งแล้วก็ไม่ นิ่มจนเกินไปนะครับทำให้มันไม่กินกำลังวัตต์เยอะนะครับผม เสียงก็จะออกแนวโปร่งๆนะครับเดี๋ยวรีวิวเสียงอะไรพวกนี้ผมลงตามให้อีกทีหนึ่งนะครับทีนี้ก็จะขยับขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นหน้าเคลือบ อยู่ในตู้เนาะ หน้าเคลือบตัว8นิ้ว นะครับตัวนี้นะ จะเป็นหน้าเคลือบนะครับเคลือบแบบนี้เลย โอ้เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง จะเป็นหน้าเคลือบแบบเฟดปลั๊กตัวนี้ นะครับจะเป็นหน้าเคลือบแบบเฟดปลั๊กตัวนี้นะครับจะเป๊กเหมือนกันเลยต่างกันที่หมวกนะครับตัวนี้เป็นหมวก Kevlar แต่ว่าตัวนี้เป็นเฟดปลั๊กนะครับผม ตัวหน้าเคลือบตัวนี้นะครับผม ราคาอยู่ที่ 2,300 นะครับหน้าเคลือบตัวนี้นะราคาอยู่ 2,300 ส่วนหน้าเคลือบเฟดปลั๊กตัวนี้จะอยู่ที่ 2,500 นะครับ ก็หน้าเคลือบเนี่ย มันเสียงมันจะออกโทน mid low นะครับ ได้ดีกว่านะครับเสียงคมๆนะครับเสียงหนาๆของในเรื่องของเนื้อ mid low จะทำได้ดีกว่าจะเหมาะกับลูกค้าที่เล่นแนว SPL ก็คือลูกค้าที่เป็นงานแนวโชว์นะครับจะเหมาะนะครับผมแล้วก็พวกเนี้ยหน้ามันเคลือบมานะครับเราสามารถที่จะโดนละอองฝุ่นละอองน้ำอะไรพวกนี้ได้จะไม่ใช่ว่าเอาน้ำไปฉีดเข้านะครับเพราะนี้มันยังโดนไว้อยู่นะครับก็ตัวนี้จะเป็นตูดดำนะครับผม จะเป็นตูดดำแม่เหล็กตัวเต็มนะครับถ้าเป็นงานของทางร้านผมจำหน่ายเฉพาะแม่เหล็กเต็มอย่างเดียวแม่เหล็กกลวงผมไม่ได้ใช้นะครับผมที่คู่หนึ่ง700-800 500-600แล้วผมจะไม่ได้ขายเลยนะครับเพราะว่ามันจะเป็นแม่เหล็กไม่เต็มนะครับผมก็จะไม่สเปคมาด้วยนะครับตัวนั้นนะผมจะขายเฉพาะงานแม่เหล็กเต็มอย่างเดียวนะครับผมแล้วก็จะเป็นไว้แท้นะครับอย่างเดียวเลยนะครับเพื่อที่จะลูกค้าเอาไปใช้เนี่ยจะได้ทนแรงอัดได้เยอะแล้วก็เสียงไม่แตกไม่พลาดนะครับผมเพื่อที่จะให้ลูกค้าเนี่ยได้ในเรื่องของน้ำเสียงของ preamp ของผมด้วยนะครับที่เอาไปใช้เนี่ยเสียงก็จะได้ออกแบบเต็มที่นะครับเดี๋ยวลูกค้าท่านไหนสนใจเป็นรุ่นไหนนะครับสอบถามเข้ามาอีกทีได้นะครับผมก็ จะมีราคาเริ่มต้นอยู่เมื่อกี้ก็คือ 2,200 นะ 2,200 2,300 แล้วก็ 2,500 นะครับผมตัวนี้จะแพงสุดนะครับเป็นเฟดปลั๊กหน้าเคลือบนะราคาอยู่ 2,500 หน้าเคลือบนะครับผมไม่ใช่เฟดปลั๊กเป็นหน้าหมวกอยู่ 2,300 นะครับผมแล้วก็เฟดปลั๊ก ตัวนี้นะครับอยู่ 2,300 เหมือนกันนะครับ น้ำหนักเหมือนกันเลยนะครับนะต่างกันที่ผ้านะครับผมแล้วก็แม่เหล็กแล้วก็ไว้นะครับผมทำแนวเพลาะกับแนวโชว์นะครับผมแนว SQL SPL นะครับตัวนี้จะออกติดแนวโชว์มากกว่านะครับส่วนตัวแนวเพลาะเดี๋ยวเน้นเป็นตัวนู้นนะครับไม่เหมาะติดนอกรถนะเพราะว่าผ้ามันโดนน้ำไม่ได้นะครับ โอเคก็เอาไว้เพียงแค่นี้นะครับเดี๋ยวรายละเอียดในเรื่องของน้ำเสียงต่างๆนะครับเดี๋ยวผมลงให้อีกทีหนึ่งนะครับผมลูกค้าท่านไหนสนใจอะไรไงก็ทักเข้ามาได้นะครับผมคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับฝากด้วยนะครับผมลำโพงจากทางร้าน JKT ครับสวัสดีครับ